สวัสดีครับ ปุ๊กป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาดู ปุ๊กป๋อง channel ครับผมคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู รองเท้านารีเหลืองอุดรครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีไว้ที่บ้านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหน ที่ ยังไม่มีก็สามารถเอามาปลูกเอามาดูแลก็ได้ครับผม สถานที่ ก็ ไม่มีบริเวณก็สามารถปลูกได้หลังบ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสถานที่อันนี้ผม เอามาปลูกไว้หลังบ้านครับท่านผู้ชมเนี่ย ฮะใต้ชายคาครับ เนี่ยกระเบื้อง แล้วก็มีกระเบื้องที่กระเบื้องใสนะครับเนี่ยผมก็เอาอาจจะย้อนแสงไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม ผมเอาเฟิร์นข้าหลวงหรือว่า เฟิร์นชายผ้าสีดานะครับเนี่ยครับ เนี่ย แฝนไว้ใต้ชายคาครับเลี้ยงไว้ใต้ชายคา เนี่ยบริเวณแค่นี้ก็สามารถเลี้ยงได้ครับท่านผู้ชมรวมทั้งแคคตัสนะครับเนี่ย พวกนี้จะเป็นยิมโนด่างครับ ส่วนกระถางนี้ที่เป็นลักษณะนี้นะครับก็คือ มันแดด แรงเกินไปก็ ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับแคคตัสเนี่ย ผมก็เลยลองเอามาปลูกเอามาดูแลไว้หลังบ้านครับไม่โดนฝน นะฮะแต่เราต้อง คือเขาไม่ชอบน้ำอยู่แล้วครับท่านผู้ชมพวกยิมโนด่าง อ่ะเข้าเรื่องดีกว่าครับเนี่ยข้างหน้านี่เป็น รองเท้านารีเหลืองอุดรครับ พอดอกนี้บานนะครับผมเลี้ยงไว้หลังบ้านไม่โดนฝนนะครับท่านผู้ชม ดอกนี้ครึ่งเดือนครับ ยังไม่โรยเลยครับ พอดอกนี้โรยดอกนี้ก็ บานสลับอยู่เงี้ยครับ ถ้าเราเลี้ยงให้เขาสมบูรณ์ปีหนึ่งออกดอกหลายรอบนะครับท่านผู้ชมตามที่ผมสังเกตดู ผมเอฟมาแค่กระถางเดียวผมสามารถขยายพันธุ์ได้4กระถางครับผมก็เดี๋ยวให้เยอะกว่านี้ก็สามารถ ขยายหลายๆกระถางได้นะครับนี่ฮะ ที่จริง ถ้าภาพจริงๆมันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับแต่ว่ากล้องของผมมันรู้สึกว่ามันจะไม่ออกเหลืองนะครับก็ขอโทษ ท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่ฮะ ส่วนดิน ส่วนอุปกรณ์การปลูกนะครับก็จะเป็น ใช้ดินแคคตัสก็ได้ครับท่านผู้ชมหรือจะดินธรรมดาก็ได้แต่ว่าเพื่อนๆต้องซื้อ หินภูเขาไฟนะครับมาผสมด้วยจะดีมากครับให้เขารากโป่งๆหน่อยครับ นะฮะ ส่วนการรดน้ำผมก็วันเว้นวันครับ ปุ๋ยที่ให้ก็คือออสโมโคสนี่แหละครับสูตรเสมอครับผม สูตร20 20 20นะครับสูตรเสมอ16 16 16ก็ได้ครับ เป็นปุ๋ยออสโมโคสนะครับ สูตร3เดือนก็ได้หรือว่าจะสูตร6เดือนก็ได้ครับท่านผู้ชม นี่ฮะปุ๋ยที่ให้ก็มีอยู่แค่นี้ครับ เมื่อถึงเวลาเขาก็ออกดอกให้เราเห็นนะครับสวยงามครับ ที่จริงกระถางนี้ก็สามารถ แยกได้นะครับเนี่ยต้นใหม่ขึ้นมาครับท่านผู้ชมเนี่ย ต้นเนี้ย ก็สามารถแยกได้ครับ แยกกระถาง ให้มันเพิ่มไปเรื่อยๆครับมันจะสวย เนี่ย ส่วนกระถางจะใช้กระถาง แบบผมก็ได้นะครับ หรือเป็นกระถางพลาสติกก็ได้ครับ ได้หมดครับ แต่ถ้าเป็นกระถางไม้ไม่ได้ครับเพราะว่า กระถางไม้มันห่างเยอะเกินไปมันเก็บดินไม่อยู่ครับผม มันก็เพลิดเพลินตาดีเหมือนกันครับท่านผู้ชม นี่ฮะ เลี้ยงไว้หลังบ้านครับ แต่ที่จริงแล้วเขาก็ชอบแบบแดดรำไรก็ได้ครับผมถ้า เพื่อนๆคนไหนมีบริเวณบ้านก็สามารถเลี้ยงแบบนั้นได้ครับ โอเคครับท่านผู้ชม หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินตานะครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ฝากให้เพื่อนๆรอติดตาม นะครับ เพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็ กด Subscribe ให้ด้วยนะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมให้ดู ยิมโนด่างนิดนึงสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่เคย ปลูกนะครับ เดี๋ยวนี้มันถูกแล้วครับเมื่อก่อนแพงๆครับ ราคาสูงมากครับทุกวันนี้ สามารถ เอฟได้ครับเข้าไปใน เว็บสีส้มนะครับเยอะแยะเลยครับแล้วถูกๆ ส่วนปุ๋ยที่ให้ก็เป็นปุ๋ยออนโมโคสครับท่านผู้ชม สูเสมอเหมือนกันครับรดน้ำก็2 วันรดครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่า3 วันก็ได้ครับ แคคตัสไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ครับ เนี่ย มันก็โตช้าด้วยนะครับโตช้า เราก็ดูไปเรื่อยๆครับผม เนี่ย โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย